อ๋อ
ต้นหอมนี่
หอมมัน
ลาก่อนครับ ล่มการเวกรีสอร์ท
ไอ้ ในตอนแรกเราก็ว่ามัน กลิ่นอาหารหรือเปล่าทำไมกลิ่นมันมีกลิ่นหอม
เออทำไมกินแรงไม่หอมหรอก
วันนี้ไปไหนต่อครับโซเฟอร์ รายงานหน่อย
ต่อจากนี้เราจะไปขึ้นภูทับเบิกครับ
ภูทับเบิกอ๋อ
ครับผมจุดแรกเราจะไปที่วัดภูทับเบิกพาคุณป้าไปไหว้พระก่อนนะครับแล้วก็กลับมาที่จุดชมวิวภูทับเบิก
อ๋อครับผมนาทีระทึกมาแล้วครับภูทับเบิก
ใกล้กับที่พัก คืนนี้เราจะนอนใกล้ๆจุดชมวิวภูทับเบิก
อ่า
ตื่นเช้าเราจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าที่ภูทับเบิก
อ่า
วงเล็บถ้าใครตื่นไหวนะ
<laughs> โอเค รายงาน รายงานข่าวสดจากโซเฟอร์รูปหล่อ
ขอบคุณครับคุณลุงนี่ไฮไลท์ตรงนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวตรงนี้ก็จะเต็มไปด้วยหมอกป่านนี้ก็ยังยังหมอกก็ยังปกคลุมอยู่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมจุดชมวิว
ครับ
นี่จุดชมวิว
แถวนี้เขาอยู่เขาก็เข้าเมืองยังไงกันเนี่ย
ดินสไลด์
ส่วนมากก็จะเป็นม้งครับ เข้าเมืองเขาก็มีรถกระบะเข้าเมืองครับม้งรวยนะครับ
รถกระบะ
ใช่โดยเฉพาะข้างบนนั่นเป็นรัฐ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 วิสาหกิจชุมชนก็คือพวกม้งเนี่ยมาจับกลุ่มกันทำที่พักทำร้านอาหารทำอะไรเองนะ
อ๋อ
นายทุนไม่ได้ไม่ไม่ไม่เยอะนะ
แล้วมีรถประจงประจำประจำทางมีไหม
ไม่น่าจะมีประจำทางแต่มันมีรถขึ้นลงตลอดครับแต่ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่สำหรับบริการนักท่องเที่ยว
เนาะ อ๋อ อ๋อ
ก็คือรถสองแถวขึ้นลงนะครับ จุดชมวิวอ่ะไปถึงจุดชมวิวแล้วก็ลงมา น่าจะมีครับ
นะ
ไม่งั้นคนไม่มีรถก็คงจะไม่ได้เดินทาง
ใช่ที่ที่ที่ตรงนั้นนะ จะทำได้ขนาดนี้ก็ชั้นหนึ่งแล้วเนี่ย อ๋อเดี๋ยวพวกหนึ่งมงเนี่ย
แถวนี้ม้งทั้งนั้นนะครับที่ม้ง
เหรอ
ปลูกผัก ปลูกกระลงกระหล่ำไม่ให้เรากินนี่ก็คือม้งนั้นนะครับ
เออเออ เออ
รวยนะม้ง
มง
ชนชาติม้งนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ธรรมดานะม้งอเมริกานี่รวยนะครับป้า
ใช่ใช่อ่ะ
ผมมีลูกค้าเป็นกลุ่มม้งอเมริกานี่
อ่าฮะ
โอ้ เที่ยวเนี่ยอาราอาราทัวร์เนี่ยวันละห้าพันนี่ไม่ต่อเลย
อ่าฮะ
ห้าพันรวมทุกอย่างจากกรุงเทพรับสนามบิน ขึ้นเหนือนี่ไปเลยแม่ฮ่องสอน ไปเชียงใหม่เชียงรายกลับลงมาเหมือนเดิม อยู่กับเขา
ครับ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์เนี่ยครับ รวยคนมงมงอเมริกา
ก็มีคนหนึ่ง คนไทยเนี่ยเขาเขาเขาอยู่เอกมัยเขาขายตั๋ว
ต้องลงให้เป็นลงไม่เป็นนี่เบรกไหม
เออ ใช่ต้องลงค่อยๆเลี้ยงเขา เลี้ยงเขาจนโต <laughs> ต้องเลี้ยงเขาเลี้ยงเอง เนี่ย
นี่อีกจุดหนึ่ง
โอ้โหนี่แนวเขานี่เนี่ย เออ โอ้ย
ได้ ดูสิ คืนละห้าร้อยบาทค่ะ
แดด
ถ้าเป็นช่วงเทศกาลนะคืนละพันสองพันสี่พันห้านน ไม่มีด้วย
มาช่วงนี้ดีละ
ภูลอยฟ้า
แม่ถูกใจมากมาขึ้นเขาเลย
โอ้ ดูดูยัง
ดูนี่
ยังไม่สุดยังขึ้นอีก
บังกะโลเขาเนี่ย ดูไปอีก ไม่คิดว่าจะเขาอย่างนี้เลย แล้วมีแกงอะไร
อ้าวถึงยอดแล้วทีนี้
สุดยอด
ยังยัง
ยังอีกอะ
ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงอีกอะโอ้นู่นยังมีอีก
สูงโน่นโน่นเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวบังกะโลเขาน่ะ
นู่นยังมียอดอีกเลย
คงไม่มีใครเอา ปล่อยก็ไม่มา โอ้ ไม่ก็
ไต่ระดับขึ้นมาเท่าไหร่บ้างในนู้น สองพัน เมตร จากระดับน้ำทะเลใช่ไหมนี่สองพันกว่า
สองพันเมตร
สองพันกว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
นี่โบราณสมัย
นี่ตากล้องตากล้องตากล้อง
กล้องอ่ะกล้องกล้อง
นี่ตากล้องตากล้องตากล้อง <laughs> โอ้ถ่ายใหญ่เลย ชัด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 เลย
ชัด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  สู้เขาสู้เขา ถูกใจ ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ ขึ้น
โอ้
โอ้โหดูนี่
เด็กรุ่นลูกสงสัยจะชอบใจมา นี่ไงนี่ในหมู่บ้านเขานี่โอ้โหสุดยอดเลย
นู่นดูข้างบนน่ะ
โอ้ มีวิธีทำมาหากิน แล้วเวลาฝนตกข้างล่างดินมันไม่
ก็สไลด์ครับบางที่
ฝนตกแล้วไอ้ต้นไม้มันรับเอาไว้ โอ้โหดูเห็นป่ะนั่นน่ะ
โอ้
นั่นสุดยอดเลยเห็นป่ะ
ยังไม่สุด ยังไม่สุด ไปอีกขึ้นอีกนู่น
สวยนะ
ดูสิ
ในยูทูบหมู่บ้านของเขาก็ไม่ได้ ถ่ายไปไม่ได้สนใจโอ้โห นี่เลย
โอ้ นี่โฮมสเตย์ดูสินี่
ไหน น้ำแหลมเนอะอยู่บ้านน้ำแหลม ไร่เคียงนะ เออ ได้อยู่ เออได้อยู่
พ่อน้ำที่ไหนใช้
น้ำเที่ยว
เคยมาแต่ช่วงช่วงท่องเที่ยว ลองมาช่วงที่ไม่ใช่หน้าท่องเที่ยวดูก็คนไม่ค่อยมี
ท่องท่องเที่ยวฉันก็คงคานไม่ไหวนะคุณนะคนมันก็เยอะอีก
โอ
คนก็เยอะ
้
เดิมไม่แน่
อ่ะยังไม่สุด
อะไรคริสต์มาสนะ
ยังไม่สุด
สุดสุดสุด โอ้ยไม่มีคนไทยอยู่เลยนะมีแต่แมว พวกพวกเขาอยู่ใช่ไหม
มง
งง
มองส่วนใหญ่ อ่ะยังไม่สุด อ่ะ สู้สู้
เชื้อชาติ จากพม่า ต่างประเทศซื้อที่ไหนชาติ โอ้โหเนี่ยแม่หมู่บ้านเยอะ สร้าง อายุขนาดนี้มาขนาดนี้ก็บุญหนักหนาแล้ว อ๋อจริงๆบอกเอออาอะไร
ทำอะไรทำอะไรทำทางขึ้น
หาว หาว หาว
เอาหาว
ไม่ใช่นะ
อย่ามาหาวอะไรเราบอกให้นอนก็ไม่นอน
ก็มันกิน
แหมมานั่งดูโทรทัศน์โทรศัพท์เว้ย บอก
ไม่ใช่ก็ยังอาบน้ำไม่ได้อะมันกินอิ่มใหม่
บอก เออใช่ออกกำลังกายได้ครึ่งชั่วโมง
ๆมันต้องพักแป๊บหนึ่ง
เออใช่แล้ว
เออน้ำอุ่น
น้ำมัน
ที่หน้าผาก็มาทำเป็นเงิน ทำที่พงที่พักให้คนเออพวกมงในหัวดีนะ
มาตากอากาศนะมาชมวิวทิวทัศน์
ดีใจด้วยนะครับ
ในเมืองไม่มีที่อย่างนี้เหรอ
ไม่มีไม่มี
ในเมืองก็เห็นแต่
มีเฉพาะที่นี่ที่เดียว
เห็นแต่คอนกรีตเหรอ
แล้วก็ทำสวยบ้านโอ้โหนี่เห็นไหมน่ะ เป็นชั้นชั้นชั้นปลูกอะไรเนี่ย
นี่
ฟ้า
อ่า
ฟ้าหลังฝนเนี่ยอะไรวะ
อ๋อ
โอ้โหดูแต่หมอก ขวามือเนี่ย
นี่นี่เออนี่นี่ก็
ดูสิ
อยู่กันอย่างนี้ธรรมชาติ
ภูทับเบิกนี่
จะไปดู
ตรงนี้ที่ขายของ
ขาดอะขาด
ร้านนี้ต้องให้เรียนไอ้นั่นแล้วแหละท่องเที่ยวและการโรงแรม
หาย เออ
เพราะมาเที่ยวหมดแล้ว
นี่
รู้แหล่งหมดแล้วสามารถอธิบายเป็นสด
เออต้องให้น้านะ น้าน้าผู้นำเอน่าจะจัดนะ
เออ
นะคุณน่าจัดนะ
จากนำเที่ยวเหรอ
เออคุณรู้จักแรงเยอะ
ก็มาไม่รู้กี่หนแล้วนี่ค่ะคุณพี่มาจน
ฉันไม่ได้คุณฉันก็ไม่มาถึงนี่หรอกมาถึงที่นี่
มาจนจะเป็นบ้านเราอยู่แล้ว
อ๋อ
มาถ้าไปทั่วลาวเดี๋ยวผมขับรถ
เหรอ
มาแล้วมาอีกมาอยู่นั่นแหละ
เออ
มาตั้งแต่
แสดงคุณก็
มาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวครับก่อน
เหรอคุณก็ชอบที่นี่ใช่นะ
อากาศมันดีมัน
ชอบไหม
ชอบครับ
ธรรมชาติ
เออดีดี
เพราะว่าถ้าหน้าหนาวหน้าฝนมันจะมีเมฆลอยผ่านเราไปตลอดเรื่อยๆแต่หน้าอันอันนี้น่าจะไม่มีหน้าแล้ง
โอ้นี่ ร้านร้านร้านนี้นะถ้ากลางคืนคนเยอะ
เหรอ
ตรงเนี้ย มันมีอีกร้านหนึ่งผมเคยมากินแต่ว่าโอ้โห
เหรออ๋อคุณก็เคยมาแถวนี้เหมือนกัน
พี่ดูวิวสิป้าแป๋วเห็นไหมวิวสวยไหมเนี่ย
เคยมาครับเคยมา
เออนั่นน่ะมองเห็นไปนั่นแหละ
สวย
เอ้ยครั้งแรกในชีวิต
น้องนาเคยไหม
ยัง
อ๋อนั่นก็ยังไม่เคยมาภูทับ
ดูสินู่น
นาดูสินี่ถ่ายรูปสิสวยไหมเนี่ย
เบิก แต่ร้านนี้แต่ร้านนี้ไม่มีกระหล่ำเหรอ
ดูซ้ายมือหนุนดูซ้ายมือ
โอ้ยกระหล่ำหวานนะเอาไป ไป ไปผัดกระหล่ำซุปกระหล่ำ
นี่แหละ ของแท้ภูทับเบิกของแท้
ร้านอีกสามร้อยเมตรขวามือครับ
ของแท้
สามร้อยเมตร
ร้านเดิมที่เราเคยกินนะครับ
นานาเหมือนเด็กบ้านนอกอะนะ
ร้านอาหารจีน
ไม่เคยไปไหนเลย โรงพยาบาล
แล้วจะมาเที่ยว
ไปโรงพยาบาลกับไปตลาด เดี๋ยวนี้คนในตลาดมาเจอหน้าที
เออ
เฮ้ย เป็นไรป่ะเนี่ย
ดูวิวดูวิวเนี่ยนะ
นะดู
หนูมัวมอง ใครว่าชาวเขาเรา
อ๋อครับ
ใช่ใช่ครับ
ใครว่าชาวเขาจนไม่จริงเสียงเลย
โอ้ยเขารวยๆนั่นน่ะ
ชาวเขารวย
คนบ้านนอกรวยกับชาวกรุง
ไม่
รถทรายก็น่าจะจอดได้เหมือนมันเป็นร้านเดียวกัน
นี่แหละขวามือนี่แหละขวามือนี่แหละร้านนี่แหละ
ครับครับ
ถอยถอยจอดไม่ได้
ร้านยอดฮิตของพ่อเอเขา
ขาหมู ผัด ผัดไอ้นั่นน่ะ
ผ่าน
ผัดเห็ด เห็ดทอด
อาหารเที่ยงที่ภูทับเบิกของวาลัน มีต้มจืด
ไม่ถ่ายตอนแรก
เต้าหู้ไข่มีอะไร มีขาหมู ของโปรดวาลันก็ตัวนี้
อร่อยมากเผ็ด
เห็ดทอด
ส้มตำ ถั่วถั่ว
ตำถั่ว
ถั่วตำ
ตำมะละกอ ผัดผักเมล อร่อย วาลันชอบ วาลันชอบ